เครื่องกรองน้ำนะคะ Neo Plus นะคะรุ่นนี้นะคะก็คือออกแบบมานะคะก็จะเป็นระบบน้ำ RO นะคะมีระบบล็อกน้ำร้อนนะคะป้องกันเด็กเล่นนะคะป้องกันอันตรายแก่เด็กๆนะคะแล้วก็ตัวเครื่องนะคะบรรจุน้ำได้ 5.8 ลิตรเลยนะคะเป็นน้ำนะคะ3อุณหภูมินะคะน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะคะเหมาะกับคนที่ขี้เกียจกรอกน้ำเข้าตู้เย็นนะคะก็คือ มีเครื่องกรองน้ำนะคะก็คือไม่ต้องกังวลแบบว่าน้ำหมดตู้นะคะตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะของ Coway นะคะเขาจะมีบริการ service นะคะดูแลรักษาเครื่องฟรีตลอดสัญญานะคะล้างเครื่องฟรีทุก2เดือนเปลี่ยนไส้กรองฟรีทุก4เดือนนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าเครื่องมันจะเสียมันจะพังเพราะว่าทางบริษัทดูแลแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะของ Coway นะคะ Neo Plus รุ่นนี้นะคะเขามีโปร super deal ด้วยนะคะ443 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะก็คือดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนแต่ว่ามีเครื่องกรองน้ำไว้ใช้ที่บ้านนะคะสามารถใช้ ดื่มใช้ทำกับข้าวได้หมดนะคะก็คือสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยจ่ายหลักร้อยแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งบ้านนะคะคุ้มมากๆ